สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ชาวราศีสิงห์และชาวลัคนาสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn จะเจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงประจำเดือนมกราคมปี 2568 ของชาวราศีสิงห์ชาวธาตุไฟที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีก็รับไว้นะคะ เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีคำทำนายออกมาไม่ดี ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ อย่าไปเสียกำลังใจ อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่การกระทำของเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะ ตัวเราเองนี่แหละเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ดีร้ายก็อยู่ที่ตัวเรานะคะ ความคิดและการกระทำที่ดีจะนำพาความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตัวคุณ เดี๋ยวเรามารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนแรกของปีนะคะ มาดูกันว่านะชาวราศีสิงห์ จะมีสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้บ้าง นะหรือมีอะไรที่ต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลย2เหรียญนะคะ9เหรียญถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ Kings of Wands 5ดาบนะคะ3เหรียญ Justice The Star แสงสว่างความสดใสนะคะ Queen of Cup 7ไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ8ถ้วย ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีเยี่ยมเลยสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้นะคะ และมีไพ่พระพิฆเนศนะคะ Prosperity นะความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ชีวิตของคุณเหมือนจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายนะคะ จากที่ขัดสน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองนะดูแล้วช่วงนี้ชีวิตดูสมบูรณ์พูนสุขมีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะดวงชะตาเหมือนดวงเปิดฟ้าเปิดมีสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นให้คุณได้รู้สึกมีความสุขรู้สึกอิ่มเอมใจมีช่องทางในการทำเงินมากมายน่าจะเป็นช่วงเวลานาทีทองสำหรับคนขยันนะคะนะเป็นช่วงที่ยิ่งทำก็จะยิ่งได้นะเร่งกอบโกยขอให้คุณมีความขยันอดทนนะคะรับรองเลยว่านะความขยันของคุณก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะคุณจะเจอช่องทางในการทำเงินมากมายเงินทองไหลมาเทมานะดวงดีดวงพุ่งแรงดวงดี2เด้งเฮง2ต่อกันเลยนะคะเป็นราศีที่จะยิ้มรับทรัพย์นะมีเงินเข้ามารัวๆนับกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียวนะคะถ้าตอนนี้ใครที่กำลังเจอปัญหาในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะหรืออย่างน้อยๆก็พอที่จะหายใจหายคอได้คล่องขึ้นนะคะคุณจะเจอช่องทางในการทำเงินใหม่ๆนะหรือมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินให้กับคุณก็ได้นะคะนะเป็นช่วงที่ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะจากที่เราอาจจะคาดหวังเงินตรงนี้ไว้นะคะจากที่เคยไม่ได้นะแต่อยู่ๆมันก็ได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะจะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานข่าวดีเรื่องของการเงินหรือเรื่องของความรักก็ได้นะคะแต่ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการคบคนด้วยชีวิตของคุณเจอผู้คนเยอะนะคะต้องเข้าสังคมมากมายหลายแบบกันเลยมันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีที่มันเข้ามาในชีวิตของเราเราก็ต้องเลือกที่คน ที่ไว้ใจได้นะคะ ตัวคุณดูออกแหละว่าแบบไหนคนแบบไหนที่ดีกับคุณที่คุณควรจะ เก็บเขาไว้นะคะดูแลเขาไว้แต่ถ้าคนที่มันไม่ดีก็พยายาม ตัดจากคนคนนั้นดีกว่าคือถอยห่างให้ไกลที่สุดนะคะอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องนะบางคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เพื่อหวังอะไรบางอย่างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะสัญชาตญาณเซนส์ของคุณนี่แหละที่จะสามารถบอกได้นะว่าใครดีไม่ดีนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยช่วงนี้นะคะจะมีเกณฑ์ได้เข้าสังคมมากขึ้นคุณอาจจะต้องออกไปข้างนอกไปพบลูกค้าไปเจรจานะการค้าการขายนะบางสิ่งบางอย่างหน้าที่บางอย่างเราไม่เคยทำแต่เราก็ต้องทำนะคะต้องพบลูกค้าบ่อยขึ้นนะต้องปฏิสัมพันธ์กับคนจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยทำงานที่แบบทำคนเดียวนะคะแต่หลังจากเนี้ยคุณต้องเหมือนต้องแบบทำงานแบบพึ่งพาอาศัยกันมากขึ้นดังนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารนะการพูดการเจรจานะคะแต่ถ้าเราพูดในสิ่งที่ดีรับรองเลยว่านะ คำพูดของคุณก็จะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวนะคะและมีดวงที่วาจาเรียกทรัพย์วาจาพารวยนะจะเป็นเศรษฐีมีเงินล้านก็จากการใช้คำพูดใช้การสื่อสารที่ดีนี่เองนะคะแต่ถ้าเราพูดจาในสิ่งที่มันไม่ดีนะมันก็ต้อง รับผลของการกระทำนั้นนะคะดังนั้นพยายามคิดให้ดีก่อนที่เราจะพูดจะพิมพ์จะแชทนะคะยิ่งถ้าเป็นพวกสื่อออนไลน์เนี่ยต้องระมัดระวังด้วยบางทีทำพลาดนิดเดียวนี่มันอาจจะสร้างความเสียหายใหญ่โตเลยคิดให้ดีไต่ตองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรออกไปนะคะแต่ดวงของคุณน่ะทิศทางของดวงชะตาเนี่ยมันเหมือนดีขึ้นเรื่อยๆก็อย่างที่กล่าวไปว่ามันดีแบบดี2เท่านะดี2เด้งเลยนะคะดีแบบคูณ2อ่ะนะคะหาเงินก็หาเงินได้แบบนะทวีคูณนะคูณ2กันเลยคือมันเหมือนมีความสุข2เท่านะ มากกว่าความทุกข์ที่คุณเจอซะอีกนะคะดังนั้นนะใครที่กำลังคิดว่าชีวิตตกต่ำไม่มีอะไรดีเลยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นมีลงยามขึ้นเราก็อย่าเหลิงยามลงเราก็อย่าท้อนะชีวิตของคุณอาจจะกำลังย่อตัวมาเพื่อเตรียมพร้อมที่จะพุ่งทะยานขึ้นสูงขึ้นแบบสุดๆเลยก็ได้นะคะแต่จากการเปิดไพ่เนี่ยชีวิตคุณตอนนี้กำลังแบบรุ่งพุ่งแรงมากๆนะแรงทุกโค้งแรงทุกราศีกันเลยนะคะนะมีความโดดเด่นในเรื่องของความสามารถนะคุณจะมีความสามารถที่ดีที่โดดเด่นนะคะผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์นะทุกคนจะยอมรับในความสามารถ ยอมรับในศักยภาพของคุณมีโอกาสที่คุณจะได้แสดงความรู้ได้อย่างเต็มที่นะคะหรือคุณอาจจะได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมาต่อยอดกับธุรกิจของคุณมาต่อยอดกับการทำงานของคุณก็ได้นะคะมีการเรียนเสริมเรียนเพิ่มในสิ่งที่คุณสนใจ ชีวิตของคุณช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะต้องวิ่งเต้นต้องแอคทีฟตัวเองต้องเรียนรู้พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะมันอยู่นิ่งไม่ได้ถ้าอยู่นิ่งเราจะตามเขาไม่ทันนะคะแต่ถ้าคุณหมั่นพัฒนาตัวเองหาความรู้ใหม่ๆใส่ตัวเอง ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆปรับเปลี่ยน mindset ของเรามันก็ทำให้เรามีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามามากมายโอกาสโอเคแต่ว่าคนอื่นหยิบยื่นให้เราด้วยแต่ตัวเราก็ต้องไขว่คว้าหาโอกาสด้วยตัวของเราด้วยนะคะด้วยการทำเยอะๆนะคะหาความรู้ใส่ตัวเยอะๆเดี๋ยวโอกาสดีๆก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเองเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณร่ำรวยได้อย่างน่าเหลือเชื่อกันเลยนะคะนะจากชีวิตที่มืดมนไร้ซึ่งหนทางแต่ก็เหมือนมีแสงสว่างนะคะเดอะสตาร์ปรากฏขึ้นทำให้คุณเจอหนทางนำไปสู่ความสำเร็จนำไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองนะจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะชีวิตของคุณจะได้รับความยุติธรรมนะหากก่อนหน้านี้คุณถูกเอาเปรียบถูกใส่ร้ายถูกว่าร้ายต่างๆนับจากนี้นะชีวิตของคุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คนอื่นเคยเข้าใจผิดในตัวเรานะเขาก็จะเข้าใจนะมากขึ้นนะคะความจริงบางอย่างจะปรากฏนะตัวคุณจะเหมือนได้ปลดล็อกได้ถูกปลดปล่อยในสิ่งที่คุณอาจจะ เหมือนเราเป็นแพะรับบาปกับบางเรื่องนะคะแล้วพอทุกอย่างมันถูกเปิดเผยนะทำให้คุณ ได้รับอิสระทุกคนจะเข้าใจในตัวคุณมากขึ้น คุณจะเป็นที่ยอมรับนะคะนะเหมือนกับว่า ชีวิตคุณจะได้รับความยุติธรรมนะหรือถ้าใครคิดไม่ดีกับเราคิดร้ายกับเราคนที่เป็นศัตรูหมู่มารทั้งหลายนะคะ เขาก็จะได้รับผลของการกระทำของเขาเองเราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไปสาปแช่งไม่ต้องไปแก้แค้นอะไรด้วยนะคะมันถ้าเราไปจดจ่อกับพวกเขามากเกินไปอ่ะมันจะทำให้เราเสียเวลาชีวิตนะคะเสียพลังงานด้วยอย่าไปใส่ใจกับคนที่ไม่ดีคนที่มีพลังงานด้านลบนะเราอย่าไปสนใจนะคะเราไปหาพลังงานด้านดีๆด้านบวกใส่ตัวเองเยอะๆดีกว่านะคุณมีเวลาไปทำเรื่องดีๆอีกเยอะเลยอย่าเอาเวลาของเราเนี่ยอันมีค่าของเราเนี่ยไปใส่ใจกับคนเหล่านั้นเลยนะคะนะชีวิตของคุณกำลังดีกำลังเติบโตขึ้นนะชีวิตมันจะค่อยๆดีขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อกันเลยนะคะมีการได้หลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ก้าวหน้าเติบโตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของการเงินที่มันดูสดใสนะคะน่าปลื้มใจเป็นอย่างมากนะบางคนสามารถหาเงินได้มากจนสามารถปลดหนี้ปลดสินสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงระยะเวลานี้เลยก็ได้นะคะสิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลายมันจะออกไปจากชีวิตคุณจะมีสิ่งดีๆมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตหรืออาจจะเจอ มิตรแท้นะคะเจอเพื่อนแท้มีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็ได้มีคนคอยช่วยเหลือคอย support ดีมากๆมีครอบครัวที่คอยให้กำลังใจมีคนรอบข้างที่คอย support คุณในทุกๆเรื่องคุณทำอะไรพวกเขาเหล่านั้นก็จะเห็นด้วยกับคุณนะคะนะทำอะไรก็ดูเหมือนจะมีพลังงานด้านดีๆคอยช่วยเหลือคุณด้วยรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเทวดาประจำตัวนะคะดังนั้นก็ขอให้คิดดีทำดีปฏิบัติดีหาเวลาสวดมนต์ไหว้พระทำบุญก็ทำตามศรัทธาทำตามกำลังทรัพย์นะเพียงเท่านี้ก็จะเหมือนเป็นการเสริมดวงชะตาให้คุณนะดวงยิ่งปังดวงยิ่งเฮงมากยิ่งขึ้นนะคะก็อย่างที่กล่าวไปนะว่าดวงดีนะคะนะดี2เด้งนะเฮง2ต่อกันเลยสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการทำงานกันต่อ นะการทำงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนมกรานี้จะเป็นยังไงนะคะ The Sun โอ้ทิศทางการทำงานนี่สดใสนะคะมีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามาด้วยนะคะ Page of Pentacles 3ไม้เท้านะคะมีความก้าวหน้าก้าวกระโดด อัศวินถือไม้เท้าจะเกิดความโชคดีจากการทำงาน10ไม้เท้าเหนื่อยหน่อยนะแต่ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะมันต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจถึงจะประสบความสำเร็จเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแบกรับภาระงานมากขึ้นอาจจะด้วยเราแบบทำงานมานาน มีความชำนาญในงานมากขึ้นจึงได้รับความไว้วางใจให้ทำงานสำคัญมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ยักษ์ให้คุณได้ทำนะคะก็ต้องแบกรับ ความคาดหวังแบกรับที่ต้องทำงานให้มันออกมาเป็นที่ยอมรับออกมาให้มันดีที่สุดนะคะก็อาจจะมีความกดดันบ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เราทำเต็มที่ทำสุดความสามารถพยายามอย่าไปกดดันตัวเองนะคะเพราะถ้ากดดันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอาจทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะก็ขอให้ทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถมีอะไรดีๆในตัวก็งัดเอาออกมาใช้ให้หมดนะคะรับรองเลยว่านะคุณจะทำผลงานได้ออกมาได้อย่างน่าทึ่งได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะมีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยขึ้นอาจจะเดินทางไปติดต่อเจรจาการค้าการขายหรือต้องติดต่อการค้ากับคนที่อยู่ไกลก็ได้นะไกลถึงต่างประเทศเลยต้องเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะเพื่อเจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆนะซึ่งก็จะได้รับข้อสรุปนะเป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะถ้าทำงานก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดีมากๆทุกอย่างจะเป็นไปในอย่างที่คุณต้องการนะมีโอกาสดีๆเรื่องงานหยิบยื่นเข้ามาหาคุณก็ขอให้เปิดรับโอกาสดีๆนั้นไว้บางทีมันอาจจะเป็นโอกาสไม่ใหญ่โตอะไรแต่ถ้าเราตอบรับนะคะทำให้มันดีที่สุดมันก็จะนำมาซึ่งโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะนะมีโอกาสดีๆเรื่องของการทำเงินด้วยนะทิศทางการทำงานนี่สดใสมากๆใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะกำลังวางแผนจะไปทำงานไปเรียนนะเป็นภาษาเพิ่มเติมได้หมดเลยนะเป็นการ up ตัวเองให้ดูแบบเก่งขึ้นนะ up level ตัวเองให้สูงขึ้นก็สามารถที่จะไปขอปรับเพิ่มเงินเดือนไปปรับตำแหน่งให้สูงขึ้นได้นะคะบางคนเรียนจบแล้วก็อาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มนะเพื่อมาพัฒนาตัวเองให้มีความสามารถมากยิ่งขึ้นก็ได้มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากเจ้าของกิจการนะหรือเป็นการนำความรู้มาพัฒนาธุรกิจของคุณให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์อาจจะเป็นการสร้างตัวตนหรือขายของผ่านสื่อออนไลน์ช่วงนี้ดีมากๆนะการสร้างตัวตนก็จะมีคน ติดตามคุณเยอะนะคะหลักแสนหลักล้านกันเลยนะทุกคนจะยอมรับในความสามารถคุณทำอะไรเขาก็จะทำตามนะคะเหมือนคุณเป็นต้นแบบเป็นไอดอลนะเป็นบุคคลตัวอย่างที่ ทุกคนเนี่ยชื่นชอบในผลงานของคุณอาจจะเป็นผลงานความสามารถเป็นรูปลักษณ์ภายนอกของคุณหรือเปล่านะคะคุณก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการกระทำเสน่ห์ในเรื่องของการทำงานมันก็ไม่ยากที่จะมีคนติดตามคุณเยอะนะคะก็นำมาซึ่งช่องทางในการทำเงินอีกมากมายหรือถ้าขายของออนไลน์ก็จะขายดิบขายดีมีกำไรมีสินค้าเพิ่มขึ้นลูกค้าก็เหนียวแน่นนะคะมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเข้ามาก็เป็นการเพิ่มรายได้ที่ดีมากๆนะเป็นว่าการเงินนะ การงานนะคะรวมถึงการเงินด้วยก็ได้นะคะที่ช่วงนี้นะเฮงปังดีมากๆนะคะ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแหละนะคะแต่ก็ขอให้สู้ๆเพราะว่าผลตอบแทนที่คุณได้รับอ่ะ มันจะทำให้คุณยิ้มได้เลยนะคะ อ่ะมาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง นะงานดีแล้วนะคะเรื่องของการเงิน จะเป็นยังไง โอ้จะไม่ดีได้ยังไงคะเนี่ย10เหรียญเลยนะคะ2ไม้เท้า6ไม้เท้า เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะไพ่แห่งการเรียนรู้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะให้โชคให้ลาภสำหรับชาวราศีสิงห์นะมันกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนอกจากเราจะเพียรพยายามนะทำทุกอย่างด้วยความตั้งอกตั้งใจแล้วประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านดลบันดาลให้และเวลาเราทำสิ่งต่างๆให้มันราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะทำให้คุณนะเฮงปังคูณ2กันเลยนะคะนะมันกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานหรือที่บ้านนะคะนะถวายน้ำถวายพวงมาลัยทุกๆวันพระสวดมนต์นั่งสมาธินะเพียงเท่านี้มันก็จะทำให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ราบรื่นนะมากยิ่งขึ้นคำขอพรก็มีโอกาสสมหวังดังที่ ขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยนะคะนะสิ่งที่คุณทำใหม่ๆนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วยนะคะมันกับไหว้บูชาไว้นะรับรองเลยว่าจะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ด้วยใครที่มีบ้านมีรถที่อาจจะประกาศขายนะคะก็จะขายได้นะขายดีมีกำไรนะคะบ้านที่ดินคอนโดนะใครประกาศขายประกาศเช่าก็จะขายได้นะก็จะมีคนมาเช่าสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้อีกหนึ่งช่องทางจะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะนอกจากได้จากการขายทรัพย์สินแล้วก็จะได้จากความรู้ความสามารถจากงานที่คุณทำจากธุรกิจที่คุณทำอยู่นะคะจะเจองานที่ใช่นะที่ทำเงินให้คุณอย่างมหาศาลจะเจอธุรกิจที่คุณทำแล้วเหมือนมือขึ้นอ่ะพอทำปุ๊บมันก็มีเงินนะคะมีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำนะช่วงนี้ก็นับเงินกันไม่หวัดไม่ไหวกันเลยเงินไหลมาเทมานะเงินเข้ารัวๆยิ้มรับทรัพย์รับโชคกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินเข้ามาให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจนะคะแต่เรื่องค่าใช้จ่ายก็เยอะนะเพียงแต่ว่าคุณสามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่สำหรับชาวราศีสิงห์เรื่องของการเงินแต่ก็อย่าชะล่าใจนะคะ ที่พยายามเตือนในทุกๆคลิปก็ยามขึ้นอย่าเหลิงยามลงแล้วก็อย่าท้อตอนมีเงินเยอะๆเราอย่าเผลอใช้เงินเกินตัวนะอย่าใช้เงินมือเติบเพราะถ้าเราใช้เงินแบบขาดสติเงินมันก็อาจจะหมดได้นะคะ เราก็ต้องนะมีสติในการใช้จ่ายเงินให้มากๆมาดูเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่1ดาบนะคะ4ถ้วย 8 ดาบนะคะ 9 ถ้วย และใบสุดท้ายนะคะ Chariot คู่รักคู่ไหนที่กำลังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ หรือความสัมพันธ์มันดูจืดชืดมันไม่มีแบบมันไม่พัฒนาเท่าที่ควรมันดูนิ่งๆ หรือคนรักของเรา คนรักของเราแฟนของเราอาจจะดูเงียบๆไม่โรแมนติกเอาซะเลยไม่ว่าตอนนี้จะเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ก็มีโอกาสที่ได้มากลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมาพูดคุยกันให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีเหมือนเดิมได้นะคะ แต่เวลาพูดเคลียร์ใจกันนะหรือเวลาที่ปรับความเข้าใจกัน ขอให้พูดด้วยเหตุและผลนะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการที่จะเคลียร์ใจกัน เพราะมันจะไม่เกิดผลนะหรือบางทีถ้ายังต่างคนต่างร้อนด้วยกันทั้งคู่ ก็ต้อง ห่างกันไปสงบจิตสงบใจ พอใจเย็นลงแล้วค่อยมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ความรักช่วงนี้มันก็อาจจะมีอุปสรรค มีบททดสอบเข้ามากระทบอยู่บ้าง ก็ขอให้หนักแน่นต่อกันให้มากๆ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันนะคะนะเป็นว่าถ้าคุณสองคนยังอยากที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปนะก็ต้องช่วยกันประคับประคองความรักในครั้งนี้ ให้มันสามารถไปต่อกันได้นะคะ จะไปต่อได้ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับคุณสองคนแหละ ว่าจะนำพาความสัมพันธ์นี้นะไปต่อกันได้ยังไงนะคะก็อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าถ้ามีความถ้อยทีถ้อยอาศัยให้อภัยกันนะเอาใจใส่กันมีความซื่อสัตย์รับรองเลยว่านะความรักนี่ไปกันได้ยาวๆเลย แม้จะต้องอยู่ด้วยความอดทน อาจจะมีทะเลาะกันรักๆเลิกๆอยู่บ้าง แต่นั่นมันคือบททดสอบนะคะนะการทะเลาะกันบางทีถ้ามองในแง่ดี มันก็ทำให้เรารู้ว่าคนรักรู้สึกยังไงต้องการอะไร มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนที่ต้องแก้ไขหรือเปล่านะคะ ก็จะทำให้รู้ความต้องการของแต่ละคนว่าต้องการอะไร หรือต้องปรับปรุงอะไรนะคะนะมองให้มันเป็นในแง่ดีดีกว่า แล้วก็ช่วยกันปรับปรุงแก้ไข อย่าให้ปัญหาเดิมๆมันเกิดขึ้นอีกนะคะ ก็จะทำให้ความรักเนี่ยสามารถไปต่อกันได้ยาวๆเลย คู่รักนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ห่างกันนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ อาจจะด้วยต่างคนต่างยุ่งเรื่องของการทำงานหรือเปล่านะคะ ก็พยายาม โทรหากันหรืออาจจะส่งข้อความหากันบ้าง อย่าทิ้งห่างนานนะคะ บางทีตัวห่างกันแต่ใจอย่าห่าง อาจจะส่งข้อความให้กำลังใจบ้างนะ เพื่อให้คนรักรู้สึกดี จะได้ไม่รู้สึกอ้างว้างเหงานะคะ เป็นคนรักกันก็ต้องดูแลใส่ใจกันบ้างนะไม่ฉะนั้นแล้วถ้าความรักมันเปราะบางมีปัญหากัน มันก็เป็นสาเหตุที่จะทำให้มีคนที่3เข้ามาแทรกแซงกันได้ง่าย ก็ต้องหนักแน่นต่อกันให้มากๆนะคะ แต่ถ้าเป็นคู่รักที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย รักกันดีนะคะ รักกันดีไม่เปลี่ยนแปลงก็ดีใจด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังบ้างก็เท่านั้นเอง แต่ถ้ายังรักกันดีไม่มีปัญหาอะไรก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหากันก็ขอให้อดทนนะ ความอดทน ความพยายาม ความ เข้าใจกันนะคะ ความถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนี่แหละ ที่จะนำพาให้ความรักของคุณนะไปต่อกันได้ยาวๆกันต่อไปนะคะสำหรับคู่ไหนที่คบหากันมานานนะความรักก็อาจจะไม่ค่อยจะพัฒนาไปสักเท่าไหร่ ดูมันจะไม่ค่อยก้าวหน้าไปอย่างที่คุณต้องการนะคะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ทิศทางความรักมันก็ยังไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องใจเย็นกับความสัมพันธ์นี้หน่อย บางทีคนรักอาจจะดูเงียบๆไม่ค่อยเปิดเผย บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ อยู่ๆก็คุยกับเรา อยู่ๆก็เงียบไป มันเหมือนมีหลากหลายอารมณ์นะ ตัวเราก็ยังเป็นเลยนะคะ ที่บางวันก็อยากคุย บางวันก็ไม่อยากคุยนะนับภาษาอะไรกับคนรักของเราที่อาจจะมีอารมณ์แปรปรวนอยู่บ้างนะ ตรงนี้เราก็ต้องพยายามปรับพยายามพูดคุยกันนะคะนะมีปัญหาอะไรก็รีบเคลียร์ใจกัน อย่าปล่อยทิ้งนานเกินไป ไม่ฉะนั้นมันก็คงจะยากที่จะเคลียร์ใจกันได้นะก็พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะนะความรักก็จะสดใสมากยิ่งขึ้น มาที่คนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์8เหรียญนะคะ Hermit 3ถ้วย 7ดาบนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศนะ เป็นเดือนที่คนโสดชาวราศีสิงห์นะดูมุ่งมั่นกับงานซะเหลือเกินนะคะ ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักเรื่องจะมีใครเข้ามาตอนนี้ คนมุ่งมั่นกับการทำงานซะมากกว่านะ ไปมุ่งมั่นกับการสร้างความสำเร็จ มุ่งมั่นกับการเรียนนะคะ คุณอาจจะมีโครงการที่จะเรียนต่อนะมีโปรเจกต์งานที่อยากทำเยอะแยะมากมาย แทบจะไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะมีคนคุยอยู่บ้างนะคะ มีคนรู้ใจอยู่บ้าง แต่ความสัมพันธ์มันก็อาจจะไม่พัฒนาไปเท่าที่ควรนะ หรือคุณอาจจะเงียบไปเองก็ได้นะคะ บางทีแบบอยากอยู่คนเดียว อยากมีอิสระมากกว่านะ หรือบางท่านก็เลือกที่จะเป็นโสดไปเลยนะคะ เพราะว่าโสดแล้วมันก็มีความสุขไม่ต้องมาคอยแคร์ใคร หรือบางคนอาจจะเบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันไม่แน่นอนนะมาหายหายนะ คุณก็ไม่มีเวลาจะมาดูแลด้วยนะคะ ก็เลยอยู่เป็นโสดดีกว่า มันเหมือนกับว่ามันสบายใจดี อาจจะมีเพื่อนคุยบ้างนะคะ ให้แบบพอแก้เหงา แต่คุณไม่ได้จริงจังอะไรนะคะ ก็ขอทำงานทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดในตอนนี้นะ ก็ขอโฟกัสในเรื่องของการทำงานการเรียนให้ดีที่สุดก่อนนะคะ เดี๋ยวปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพ นะสุขภาพของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง Magician นะคะ6ถ้วย แล้วก็1ถ้วย ช่วงนี้ใช้ความคิดเยอะก็อาจจะมีอาการปวดหัว เป็นไมเกรนนะคะ หรือมีอาการเจ็บคอนะเจ็บคอจากการใช้เสียงเยอะพูดเยอะนะคะ ใครที่ทำงานที่แบบต้องใช้เสียงอยู่ตลอดเวลาอย่างเป็นพ่อค้า เป็นนักพูดนะคะ เป็นพิธีกรนะที่ต้องพูดอยู่บ่อยๆ อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะแบบเกี่ยวกับเส้นเสียงอักเสบนะคะ หลอดลมไม่ค่อยดี หรืออย่างที่บอกไปก็คือจะมีอาการปวดหัว ตัวร้อนบ้างนะคะ เครียดนะบางทีเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัว อาจจะทำงานหนักเกินไปหรือเปล่านะคะ คิดนั่นคิดนี่เยอะแยะมากมาย ก็ต้องพยายามปล่อยวาง เอาเวลาไปทำกิจกรรมที่มันผ่อนคลายบ้างนะคะ ก็จะช่วยลดความเครียดของคุณลงได้ หรือใครที่เป็นโรคประจำตัวนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วย บางคนอาการมันดีขึ้นแล้วล่ะ แต่พอเราเผลอไปทำพฤติกรรมเดิมๆ ไม่ทำตามคำแนะนำของคุณหมอ อาการเก่าๆ โรคเก่าๆ มันก็อาจจะกลับมาก็ได้ รวมถึงระวังเรื่องของอาหารการกิน มีโอกาสท้องเสียลำไส้ไม่ดีนะคะนะกินอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วย รวมถึงระวังพวกโรคที่มาจากความอ้วนนะอย่ากินเยอะนะคะเพราะเดี๋ยวน้ำหนักเพิ่ม แล้วถ้าอ้วนเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งหลายโรคเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหัวใจมาแบบเป็นแพ็กเกจเลยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย เอากินพอประมาณกินพออิ่มก็พอนะคะ ก็ต้อง limit นะการกินของเราด้วย รวมถึงระมัดระวังเรื่องของอาหารการกิน เวลาไปกินอาหารนอกบ้านนะคะนะจะกินอะไรก็ระมัดระวังตัว และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคมปี 2568 นะคะ นะเป็นต้น เป็นเดือนแรกของปีกันเลย ใครอยากจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะให้รีบลงมือทำเพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ อยากทำอะไรทำเลยนะ อย่ารอให้พร้อมก่อน เพราะความพร้อมมันไม่มีอยู่จริงนะคะนะรอให้พร้อมรอให้พร้อมก็ไม่ได้ทำสักที ก็ทำตอนที่มันยังไม่พร้อมนี่แหละนะคะ แล้วคุณก็จะค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆแก้ไขกันไปทีละเรื่องทีละเปราะ มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นนะ เข้มแข็งขึ้น คุณก็จะสามารถทำสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็ขอให้สู้นะ อย่าท้อถอยอย่ายอมแพ้อะไรง่าย ๆ อุปสรรคระหว่างทางมันคือบทเรียนที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นนะคะนะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีโชคลาภ มีเงินทองไหลมาเทมานะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงปังปังต้อนรับปีใหม่กันทุกคนเลย หากใครอยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ข้างล่างนี้ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ ก็สามารถกดเพื่อสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ได้นะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ